คุณรู้ไหม การเป็นเทวดาไม่ได้เริ่มตอนตาย แต่เริ่มที่ใจของเราตอนนี้เอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า หัวใจของเทวดาคือ หิริโอตตัปปะ ความละอายและเกรงกลัวต่อบาป ท้าวสักกะหรือพระอินทร์ก็เคยเป็นมนุษย์ธรรมดา แต่เขามีวัตรเจ็ดประการ ดูแลพ่อแม่ เคารพผู้ใหญ่ พูดสุภาพ ซื่อสัตย์ ใจกว้าง และให้อภัยไว ผู้ที่เดินบนกุศลกรรมบทสิบ รักษาบุญญกิริยาวัตถุสิบ และสะสมอริยทรัพย์เจ็ด จะมั่งคั่งด้วยทุนบุญที่แท้จริง และสุดท้าย เทวตานุสติ คือการฝึกใจระลึกคุณธรรมของเทวดาในทุกอิริยาบถ ในโลกดิจิทัลนี่แหละ นิสัยแท้ของเทวดา ที่คุณก็เริ่มได้วันนี้